กับทุกๆท่านที่อยู่ทั่วโลกด้วยนะครับตอนนี้นะครับเรามี
ค่ะ
สายโทรศัพท์
โฟนอินมา
โฟนอินมาจากประเทศอะไรครับ
ข้ามประเทศมาเลย จากไอซ์แลนด์ค่ะ
โอ้ไอซ์แลนด์นะครับ
อยู่ทางแถวๆขั้วโลกเหนือ
เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ยังไม่เคยไปนะวันนี้เราจะได้ไปผ่านทางเสียงนะครับของพระอาจารย์ที่จะได้มาพูดคุย่กับเรากันในรายการครับ
ยังไม่เคยไปเหมือนกัน ใช ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะพระอาจารย์ก็ได้อยู่กับเราแล้วนะคะณที่ตรงนี้นะคะพระมหาสมบัติธรรมทีโปเจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์นมัสการพระอาจารย์ค่ะ
ครับ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทุกๆท่านลูกพระธรรมทุกท่านทั่วโลก และก็ท่านพิธีกรทั้งสองท่าน
เจ้าค่ะนมัสการพระอาจารย์นะคะนมัสการ
นมัสการครับ
เจริญพร
นะคะขออนุญาตเรียนถามนะคะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะคะตอนนี้เนี่ยที่ไอซ์แลนด์เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ที่นั่นนะคะ
ก็ขอ รายง
ครับ
<laughs>
านข่าวจากเกาะไอซ์แลนด์เนาะ
ค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วประเทศไอซ์แลนด์อยู่ใน โซนยุโรปแต่เป็นยุโรปตอนเหนือ
ครับ
ค่ะ
อืมก็จะเย็น
จะเห็นว่ายุโรป ส่วนใหญ่ ก็จะโดนไวรัสเล่นงานกันหนักมาก
ครับ
เจ้าค่ะ
แต่ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยก็โชคดีตรงที่ว่าประเทศเป็นเกาะแล้วก็
เจ้าค่ะ
การเดินทาง ไปมาระหว่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากต้องใช้ เครื่องบินอย่างเดียวนะอาจจะมีเรือบ้าง ดังนั้นการปิดประเทศก็เลยเป็นเรื่องง่าย
เจ้าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ประชากรไอซ์แลนด์ ทั้งประเทศมีกันอยู่แค่ 350,000 ประมาณนั้น
ครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พื้นที่ใหญ่ประมาณภาคอีสานของไทย
โอ
ครับ
้
นะแต่ว่าประชากร
เจ้าค่ะ
300,000 เราก็ลองคิดดูว่าประเทศมันจะ เวิ้งว้างหลงเหลงกันขนาดไหน
อืม
<laughs> เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ฉะนั้นพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นปั๊บ
ครับ
ช่วงแรกๆก็ มี คนที่เดินทางมาท่องเที่ยวแล้วก็คนไอซ์แลนด์เองไปท่องเที่ยวในยุโรป ก็ไปอิตาลีบ้างไปเยอรมันบ้างไปสเปนบ้างก็ไปรับเชื้อมา
เจ้าค่ะ อ
อ้าว
ก็
ืม
ไปรับเชื้อมาแล้วก็เข้ามา
เชื้อก็ไปถึงไอซ์แลนด์
ทีนี้ทาง มาถึ
อืม
ครับ
ง
ค่ะค่ะ
แต่ว่ารัฐบาลเขาก็
ยอดค่ะ
ควบคุม
ให้คนที่มาจากต่างประเทศช่วงที่โควิดเริ่มระบาดเนาะ
ครับ
เจ้าค่ะ
ให้กักตัวแต่เขาไม่ได้กักไว้ ในสถานที่เฉพาะอะไรนะ
ค่ะ
อืม
เขาให้กักอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ครับ
อ๋อ stay at home
ใครก็ตามใช่ stay home ใครก็ตามที่มาไอซ์แลนด์เนี่ยก็จะต้องกักแต่ว่าจะให้กักอยู่ที่บ้านตัวเอง
ค่ะ
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเรากักตัว อันนี้ก็ เป็นวิธีการของเขา
ครับ
คือทางการเขาก็จะให้เพื่อนบ้านนี่แหละเป็นผู้รายงาน
อืม
ช่วยกันดูช่วยกันดูแล
อ๋อ สอดส่องเป็นหูเป็นตา
ช่วยกันดู
ครับ
ค่ะ
เป็นหูเป็นตาว่าคนเนี้ย เดินทางมาจากต่างประเทศ หรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นโควิดเนี่ย
เจ้าค่ะ
ออกไปไหนไหม
อืม
ถ้าออกไปก็ต้องรายงานตำรวจ
ครับ
โอ้ค่ะค่ะ
นะ รายงานตำรวจรายงานทางการอะไรก็ว่าไป
พระอาจารย์ครับพอเกิดโควิด
เจ้าค่ะ
-19 เนี่ยครับทางวัดได้ป้องกันโรคแล้วก็ปรับกิจกรรมในวัดยังไงบ้างครับ
ก็ ง่ายๆก็คือตามที่ นโยบายของวัดใหญ่แล้วก็ตามทางการเขา
ครับ
ประกาศออกมาก็คือพยายามอยู่บ้านแล้วก็ไม่ไปในที่ชุมชน
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วก็พยายาม ไม่รวมกลุ่มคน เยอะเกินประมาณ 20นะรู้สึกว่า
เจ้าค่ะ
ครับ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ทางวัดก็ ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าญาติโยมก็ระวังตัวกันดีอยู่แล้ว
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ที่วัดก็งดกิจกรรม
ผม
วันอาทิตย์ปกติญาติโยมจะมากันวันอาทิตย์มาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา
เจ้าค่ะ
ก็จะมาทุกอาทิตย์เลยที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็โอเคมาไม่ได้ก็อยู่บ้านกันแล้วพระอาจารย์ก็จะ สวดมนต์ออนไลน์
เจ้าค่ะ
แล้วก็มีFacebook Live
ค่ะ
ครับ
เริ่มเพราะว่าช่วงนี้ เป็นเทรนด์ใหม่ของเจ้าอาวาสเนาะ
ต้อง Facebook Live
ทุกวัดทุกศูนย์ต้องทำ
เจ้าค่ะ เป็น New Normal เลยค่ะช่วงนี้
บางองค์ อย่างหลวงพี่นี่เอาจริงๆนะหลวงพี่พูด ต่อหน้า คนเนี่ยโอเคแต่พอให้พูดคนเดียวต่อหน้ากล้องแล้วมันก็แปลกๆแต่ว่ามันก็เป็น
ค่ะ <laughs> ไม่คุ้นใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่คุ้นมันไม่เห็นสีหน้ามันไม่เห็น
ค่ะ
มันไม่ได้อรรถรสในการพูด
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
ครับ
อย่างหลวงพี่คุยกับพิธีกรเนี่ยหลวงพี่ก็นึกหน้าไปด้วยนะ
ครับ
ไม่งั้นก็จะพูดไม่ออก
<laughs> โอ้ได้ยินเสร็จแล้วก็นึกหน้าออกเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่นึกหน้าออกแล้วเพราะว่า
<laughs> เจ้าค่ะ
เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้ว
โอ้โหเจ้าค่ะ <laughs>
พระอาจารย์ครับแล้วอย่างเมื่อก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยครับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ไอซ์แลนด์ซึ่งเป็นดินแดนน้ำแข็งมันยากไหมครับ
ก็
ค่ะ
กับคนท้องถิ่นนะครับ
อืมทำยังไงบ้างเจ้าคะ
ถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่าประเทศนี้
ครับ
ฤดูร้อนจะสั้น
ครับ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ฤดูหนาวจะยาวนานฉะนั้น ช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่การเดินทางลำบากมากและประเทศนี้จะไม่มีรถสาธารณะ
ใช่
อืม
คือมีแต่ว่าน้อยมาก
อ๋อ ครับ
ก็จะมีแค่รถเมล์ซึ่ง
อืม
อืม
คนส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมใช้รถเมล์เพราะว่า
ไม่เดินทาง ครับ
ใช่เพราะว่า จะไปรอรถมันก็หนาวมัน
นานๆมาที
ครับ
สภาพอากาศ
ด้วยเหรอคะ อืม
ใช่ มันก็จะเดินทางลำบากบางทีก็ปิดถนนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าพายุเข้าพายุจะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
เข้าบ่อยมาก
มีมรสุมใช่ไหมเจ้าคะ
มรสุมเพราะว่าประเทศมันหนึ่งคือเป็นเกาะแล้วก็สองคือไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรปกปิดบังเลย
อืม ค่ะ
ครับผม
อืมเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เป็นประเทศโล้นๆเหมือนประเทศเกิดใหม่ใครมาก็คิดว่าเป็น
อ๋อ
ดาวอังคารเป็น
โอ้โฮ
โลกพระจันทร์อะไรอย่างนั้น
<laughs> เจ้าค่ะ
ก็จะ ก็จะลำบากนิดนึงแต่ว่าพระอาจารย์ก็ได้รถที่โยมเขาถวายมา ก็มีโอกาสช่วงหน้าร้อนก็ไป
อืม
ก็ไป
ตามเมืองต่างๆไป จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าอะไรต่างๆนานา
อ๋อ
ครับ
เจ้าค่ะ
ส่วนคนไอซ์แลนด์เองก็มี แวะเวียนเข้ามา
เจ้าค่ะ
มาที่วัด
สวดมนต์บ้างนั่งสมาธิบ้าง
ครับ
มาร่วมกิจกรรมกับเรา
แล้วช่วงโควิด -19
แล้วก็มีสามีของ
ช่วงโควิด -19 ครับพระอาจารย์ครับ
ช่วงโควิด -19 ช่วงนี้ก็ออนไลน์เหมือนทางวัดใหญ่แล้วก็ศูนย์สาขาทั่วๆไป
มีไฮไลท์ไหมครับ มีไฮไลท์ไหมครับ
มีไฮไลท์ไหม ไฮไลท์ก็น่าจะเป็น
ช่วงเทศสอนไหมเจ้าคะ
เทศสอนใช่
อืมค่ะค่ะ
ช่วงเทศสอนก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนมาร่วมกัน
ค่ะ
ฟังเทศฟังธรรมส่งลิงก์ส่งอะไรให้อะไรต่างๆนานา
อ๋อเจ้าค่ะรายการช่วงเทศสอนมีชื่อรายการไหมเจ้าคะ
รายการว่า เดี๋ยวนะ
แบบพระพรบโยมอะไรแบบเนี้ย
ธรรมะสกิดใจในยุคโควิด
อ๋อ
-19
โอ้โหนี่สะกิดเลยครับพระอาจารย์
โอ้โห ธรรมะสะกิดใจ
สกิด
อยาก
เลยนะ
เบาๆนะไม่ได้สกิดแรงหรอก
อยากฟังเลยอยากฟังเลย
สะกิดโดยพระมหาสมบัติเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ครับ
อยากฟังก็ต้องไปติดตามที่
รูปเดียวเลย
Facebook Live ของวัดพุทธไอซ์แลนด์
อ๋อขึ้นมาทางหน้าจอ
ครับ
นะก็จะมีทุกวันอาทิตย์
ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ครับ
เจ้าค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ใช่ปกติเทศวันอาทิตย์ก็จะ
อืม
วันธรรมดาหลวงพ่อท่านบอกว่าก็ ฝึกตัวเองไปอะไรไปแต่ว่าไลฟ์ Facebook เนี่ยสวดมนต์ทำวัดก็จะมีทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อทำเป็น
แต่ว่าเทศ
เจ้าค่ะ
ประจำ
สอนจะมีเฉพาะวันอาทิตย์ใช่ใช่
ครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
ค่ะก็สามารถไปกดไลค์เพจวัดพุทธไอซ์แลนด์ได้เลยใช่ไหมเจ้าคะจะได้ติดตามรายการธรรมะกิจกรรมต่างๆค่ะ
ใช่กดไลฟ์ ใช่ใช่มีรายการธรรมะมี แล้วก็มี นั่งสมาธิมีอะไรต่างๆก็พยายามจะอัพขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญก็พยายามจะ
อ๋อ
เอาธรรมะเนี่ยมา ประกอบกับภาพวิวของไอซ์แลนด์เพื่อให้ญาติโยม enjoy แล้วก็ฟังธรรมไปด้วยมี
อ๋อ
ชมวิวไปด้วยอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าสาธุชนเจ้าค่ะเนี่ยฟังพระอาจารย์แล้วรู้สึกอยากจะไปทำบุญจังเลยที่วัดพุทธไอซ์แลนด์นะคะเรา
ก็
ทำยังไง
ทำบุญยังไงดีเจ้าคะออนไลน์นี่ติดต่อใครได้บ้างเจ้าคะ ขึ้นทางหน้าจอแล้วนี่ค่ะ
ตอนนี้ทางยุโรป มี โครงการร่วมกันก็คือ
เจ้าค่ะ
ทำบุญครั้งเดียวได้ทั้ง28วัดในยุโรป
โอ้28วัด
เจ้าค่ะ
เนาะก็
เลย
ค่ะ
ครับ
ใช่ก็สามารถ ร่วมบุญได้พระอาจารย์ได้ส่ง อันนี้ไปแล้วเนาะ
ค่ะตอนนี้ขึ้นหน้าจอแล้วมี QR code ด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์คะที่หน้าจอ
ครับทุกท่านก็สามารถร่วมบุญได้ครับ
สาธุตามนั้นเลย
ค่ะ ตามนี้เลยนะเจ้าค่ะ
ญาติโยมก็สามารถ โอนเข้าบัญชีส่วนกลางก็จะถึงทุกวัดเลยถึงไอซ์แลนด์ด้วย
อ๋อ โอ้สาธุเจ้าค่ะ
เราทำครั้งเดียวแต่ว่าทรัพย์เรากระจายไปทั่วยุโรป
28 วัด
โห
28วัด
ทำครั้งเดียวซับกระจายค่ะ
แล้วก็ ใช่แล้ว ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญ
ค่ะ
ในช่วงยุคโควิดซึ่งถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มนุษย์
ครับ
จะต้องพิสูจน์ว่าเรามีบุญแค่ไหนถ้าคนมีบุญก็จะรอด
ครับ
เจ้าค่ะ
คนบุญน้อยก็ต้องถูก กำจัดไปอะไรประมาณนั้นเนาะ
โอ้โฮ
เจ้าค่ะ
ดังนั้นเราลูกพระธรรมเรามีบุญอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่ประมาท
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราต้องสั่งสมบุญอยู่เรื่อยๆ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นะทุกลมหายใจไม่ว่าจะไปวัดได้ไม่ได้ ก็ให้ทุกคน ตั้งใจทำอยู่ที่บ้านก็ทำออนไลน์พระอาจารย์ก็เทศสอนออนไลน์
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการสร้างบารมีให้เข้ากับยุคสมัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
อยากขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ฝากถึงข้อคิดดีๆนะคะไปทางญาติโยมที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกเลยเจ้าค่ะ
ครับ
ก็ ฝากญาติโยมสั้นๆเนาะว่า เมื่อโลกถูกมวลมนุษย์หยุดยื้อแย่ง ต่างก็แข่งแสวงหาอิทธผล จนโลกนี้ป่นปี้ฝีมือคน ทุกหย่อมย่าไม่อาจทนถูกกระทำ จึงสำแดงแรงวิบากฝากมนุษย์ เมื่อไม่หยุดความชั่วมั่วถลำเราได้เห็นโลกเอาคืนยื่นผลกรรม ไวรัสนำทำลายล้างช่างน่ากลัว ผู้มีบุญเท่านั้นจึงจะรอดเปลี่ยนความป๊อดเป็นความปลื้มประมาณไหน สร้างมหาทานบารมีให้กว้างไกล เพื่อแผ่ไปทุกๆศูนย์ทั่วโลกา เพราะโควิด -19 ทำเราปลื้ม ได้ดำดื่มรสแห่งธรรมตามใฝ่หา สุขในบุญสุขสว่างกลางกายา ตลอดเวลาตลอดไปทุกท่านเทอญ
สาธ
สา ธุุขอกราบขอบพระคุณแล้วก็นมัสการพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรทุกๆท่านขอให้อยู่รอดปลอดภัยและก็มีชัยชนะทุกๆคนเนาะ
นมัสการครับ สาธ
สาธุนมัสุการค่ะ
สาธุ
กราบขอบคุณพระมหาสมบัติธรรมตีโปนะครับเจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์นะครับ
เรียนธรรม9ประโยคด้วยนะคะ
บท
สมัยก่อนที่จัดพิธีกรรมมุทิตาปท9ที่สภาธรรมกายสากลเนี่ยนะคะก็จะได้กลอนจากพระอาจารย์นี่แหละค่ะส่งข้ามประเทศมา
ครับ ครับ ชอบมากเลยอ่ะ
ที่สภาธรรมกายสากลด้วย
เปลี่ยนความป๊อตเป็นความปลื้มอ่ะ
เห็นไหมคะ
ใช่แล้ว
เลิกป๊อตแล้วไม่ป๊อตแล้วฮะปอดก็ไม่แหกด้วย
ครับ popular เลยตอนนี้นะครับใครสนใจอย่าลืมนะครับไปช่วยกันกดเพจวัดนะครับวัดพุทธไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็ช่วยกันทำบุญออนไลน์นะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ 28วัดทั่วยุโรป
28 วัดได้ทั่วยุโรปเลยนะครับ
ใช่นะคะโอ้โหเห็นไหมคะว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะคะไม่ว่าสภาวะอากาศจะเป็นอย่างไรเห็นไหมคะจะน้ำแข็งจะหนาวจะมรสุมอะไรต่างๆมากมายที่ดินแดนไอซ์แลนด์แห่งนี้ค่ะ
ใช่ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบารมีเลย
ไม่เป็นอุปสรรคเลย
ครับ
ถูกต้องตรงตามหลักวิชาที่ครูไม่ใหญ่เคยให้ไว้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ท่านบอกว่าให้ลูกๆเนี่ยเป็นผู้ที่ยังฤดูทั้ง3ให้เบิกบานกับการสร้างบารมีนะคะจะร้อนจะฝนจะหนาวเนี่ยก็ให้ลุยสร้างบารมีกันเข้าไปเพราะว่าเราต้องสู้ด้วยบุญ
ให้สบาย ใช่ ใช่
วิทยา
ต้องสู้ถึงจะชนะนะครับแล้วเราก็ชนะไปพร้อมๆกันนะครับด้วยบุญกุศลที่เราทำ
ใช่ หลายท่านบอกว่า หลายท่านบอกว่าแบบช่วงเนี้ยสถานการณ์อะไรอะไรก็แบบดูแบบไม่ค่อยดีเลยอ่ะนะการทำมาหากินอะไรไม่ค่อยดีเลยค่ะ
เศรษฐกิจก็ไม่ดี
ใช่แต่ว่ามีสิ่ง